ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ของ PrengPran channel ที่จะแบ่งปันหนังสือและเรื่องราวดีๆให้กับคุณค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นขึ้น ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ PrengPran เองก็ไม่สบายอยู่เหมือนกันค่ะ หากใน episode นี้เสียง PrengPran แปลกไปไม่รื่นหูอย่างไร ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นิยายที่ PrengPran อยากจะหยิบยกขึ้นมารีวิว มีชื่อเรื่องว่า ดีครับผมเหมาะสมครับนาย ผลงานของคุณจรินทร์ค่ะ นิยายเรื่องนี้เป็นแนว Slice of Life ใช่ไหมนะ คิดว่าใช่ละ ที่มีตัวละครหลักก็คือพัชระหรือเพชร ปลัดอำเภอที่ย้ายมาใหม่ กับแดนเทพถวิลภูมิ ในอำเภอที่ดูเคร่งขรึม ซึ่งนายเพชรเขาเนี่ยเป็นลูกคุณหนูที่เติบโตมาท่ามกลางความสบาย พ่อแม่ตามใจทุกอย่างแทบจะประเคนให้ อยากได้อะไรก็ต้องได้ จนเข้าขั้นเรียกได้ว่าเป็นพวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อก็ไม่ผิด แต่ถึงจะโดนเลี้ยงแบบนั้น ตาเพชรเองก็ยังฮึดเรียนจบรัฐศาสตร์มาได้อย่างหืดขึ้นคอค่ะ ทว่าในวันซ้อมรับปริญญาเรื่องดันเกิด เมื่อเขามีเรื่องชกต่อยกับคู่อริที่ปากดีใส่ว่าเพชรเรียนจบเพราะเส้นพ่อ แถมยังแดกดันว่าพ่อที่เป็นผู้ว่ากำลังจะขึ้นเป็นอธิบดีแล้ว ก็เลยได้อภิสิทธิ์ไปหมด ทำให้เพชรโมโหจนซัดอีกฝ่ายกลับ ผลลัพธ์คือเขาถูกห้ามเข้ารับปริญญาจริง และโดนพ่อตัดค่าขนมทันทีแบบไม่ปราณี แต่คนที่ลงโทษนี่เองกลับเป็นคนที่ยื่นข้อเสนอดัดนิสัยให้ ข้อเสนอที่ฟังแล้วเหมือนจะง่าย แต่สำหรับเพชรน่ะยากสุดชีวิต พ่อบอกว่าถ้าอยากได้เงิน1 ล้านไปเล่นเกม อยากได้คอนโด หรืออยากได้รถใหม่ ก็ไปสอบบรรจุเป็นปลัด แล้วทนทำงานให้ได้3 เดือนก่อน ทุกอย่างถึงจะจัดให้ จากคุณหนูสบายจัดต้องกลายไปเป็นปลัดอำเภอมือใหม่หัดทำงาน แถมดันต้องไปปฏิบัติงานที่จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งแม้แต่เพชรเองยังไม่เคยสนใจว่าจังหวัดนี้อยู่ที่ส่วนไหนของประเทศไทย โลกที่ไม่เคยต้องรับผิดชอบอะไร กำลังจะสอนบทเรียนใหม่ให้กับเพชรแบบเข้มข้นเต็มๆ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน สำหรับคนที่ผ่านโลกมาระดับหนึ่งอย่าง PrengPran ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเด็กๆยุคนี้จะเข้าใจไหมนะ แต่ว่าตอนที่ PrengPran อ่านนิยายเรื่องนี้ครั้งแรก ความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาในหัวคือ ฟีลลิ่งละครหลังข่าวภาคค่ำช่อง7ลอยมาเลย บอกตรงๆคือมันได้มากค่ะ เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะ setting ของเรื่องนี้เกิดขึ้นในท้องที่บ้านทุ่ง ถ่ายทอดชีวิตเรียบง่าย ความผูกพันของผู้คนในชุมชน แถมยังคละเคล้าไปด้วยเส้นเรื่องของความรัก หน้าที่ และฉากบู๊แบบแทบขาดใจ เรียกได้ว่าครบรสครบเครื่อง จนเผลอนึกถึงละครเย็นยุคก่อนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆค่ะ พออ่านจบแล้ว PrengPran ก็สรุปกับตัวเองได้เลยว่า นิยายแนวนี้นี่แหละที่เหมาะมากที่จะเอาไปทำซีรีส์ เพราะถ้าทำออกมาเป็นภาพ คนดูก็จะได้อรรถรสแบบครบชุด ทั้งรัก ดราม่า บู๊ และบรรยากาศชนบทที่ชวนละมุนจริงๆนะ ไม่ได้อวยเลย จุดดีของนิยายเรื่องนี้ที่ PrengPran สัมผัสได้นอกเหนือจากพล็อตเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็คือ เรื่องแรก บรรยากาศบ้านทุ่งที่อบอุ่น สอดแทรกวัฒนธรรมพื้นบ้าน โดยการสนทนาของคนในท้องที่ในนิยายเรื่องนี้นะคะ จะใช้ภาษาอีสาน แล้วก็ใส่คำแปลภาษากลางไว้ในวงเล็บกำกับ ซึ่งช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยอินกับบรรยากาศของจังหวัดชัยภูมิได้สมจริงยิ่งขึ้น เหมือนเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่จริงๆ นอกจากนี้ก็ยังมีการสอดแทรกประเพณีทำขวัญ ความมีน้ำใจของผู้คนในชุมชนที่ไม่หวังเงินเป็นผลตอบแทน หรือแม้กระทั่งอาหารอีสานอย่างแกงอ่อมที่ใส่น้ำปลาร้าก็มากับเขาด้วยนะ อย่างที่สองพัฒนาการของตัวละครค่ะ โดยเฉพาะนายเพชรผู้หน้าหมั่นเขี้ยวของเรา จากเด็กที่เคยเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ การลงพื้นที่ชัยภูมิครั้งนี้กลับกลายเป็นบทเรียนสำคัญ ที่ทำให้เขาได้สัมผัสคำว่ารับผิดชอบอย่างแท้จริง ทั้งต่อหน้าที่ ทั้งต่อผู้คน และต่อประเทศชาติที่เขาเป็นส่วนหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเกิดขึ้นทำให้ผู้อ่านรู้สึกอิ่มเอมไปกับการเติบโตของเขาแบบจับต้องได้ และอดไม่ได้ที่จะเอาใจช่วยตัวละครนี้ด้วยความผูกพันอย่างสุดหัวใจเลยค่ะ เรื่องที่ 3 ความสนุกสนานแบบมีสาระแถมสะท้อนปัญหาสังคม โดยเฉพาะเรื่องของคอร์รัปชันและยาเสพติดในเรื่อง ทำให้เห็นชัดเลยว่าปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสังคมหนักแค่ไหน จนอดนึกไม่ได้ว่าแค่เพียงหนึ่งอำเภอในนิยายก็ยังสร้างความเสียหายได้มากมายขนาดนี้ แล้วระดับประเทศที่ใครๆก็รู้กันดีว่าคอร์รัปชันและยาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาเรื้อรัง จะทำให้บ้านเมืองของเราต้องสูญเสียอะไรไปมากเท่าไหร่กันแน่ และเหตุผลสุดท้ายค่ะ เป็นนิยายที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับ PrengPran ได้อย่างเนืองๆตลอดการอ่าน จะว่าว่าเป็นนิยายตลกเหรอ ก็พูดไม่ได้เต็มปากค่ะ แต่ว่าความโบ๊ะบะและปฏิกิริยาทางเคมีใดๆของตัวละคร ทำให้ PrengPran อ่านไปแล้วก็หัวเราะเสียงดังไปเป็นช่วงๆ แบบที่บางทีก็ไม่รู้ตัวว่าได้หัวเราะออกไปแล้ว ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากจริงๆค่ะ เพราะเป็นเวลานานแล้วที่ PrengPran ไม่ได้อ่านนิยายแล้วหัวเราะออกมาเต็มเสียงได้แบบนี้ สำหรับข้อเสียของนิยายเรื่องนี้ อันที่จริงก็แทบจะไม่มีเลยค่ะ แต่หากจะให้แนะนำก็คือตอนที่ PrengPran อ่านนิยายเรื่องนี้เนี่ย อ่านด้วยเวอร์ชันของ EPUB ใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีการสะกดผิดอยู่หลายจุดค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เส้นเรื่องเสียอรรถรสแต่อย่างใดนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีการปรับปรุงในส่วนที่สะกดผิดเพื่อความสมบูรณ์ของนิยายแบบ 100% ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนิยายที่มีความน่ารักของตัวละคร บรรยากาศชนบทที่ละมุน และความสนุกสนานทำให้ขำได้แบบมีสาระ อ่านแล้วนึกถึงละครหลังข่าวช่อง7สมัยก่อน PrengPran ก็ขอแนะนำนิยายเรื่องนี้เลยค่ะ อยากให้เรื่องนี้ถูกสร้างเป็นซีรีส์จริงๆเลยนะคะ แล้วก็อดไม่ได้ที่จะนึกเล่นๆว่าพ่อนายอำเภอสุดคมเข้มกับปลัดตัวแสบ จะได้ใครมารับบทแบบไหนนะเนี่ย เพ้อฝันไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ นอกจากเรื่องนี้แล้ว PrengPran ก็ยังอยากอ่านนิยายอีก2เรื่องซึ่งเป็นผลงานของผู้เขียนเรื่องนี้ด้วยค่ะ เรื่องแรกคือวันนี้ไม่มีหมูกรอบ กับอีกเรื่องคือส้มจี๊ดที่จริงใจ แค่เห็นชื่อเรื่องก็อยากอ่านแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ PrengPran ขอทำงานเก็บเงินก่อนนะคะ ถ้าเก็บเงินพอแล้วจะสอยมาอ่านแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนิยายไว้แต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีนิยายเรื่องไหนที่อยากให้รีวิว สามารถเขียนเรื่องที่สนใจไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ และขอให้ทุกวันในสัปดาห์นี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆเช่นกันค่ะ บ๊ายบาย